หลายคนเขาบอกกันมาครับว่า Rampage สองหกห้า ช่วงล่างนิ่มขับสนุก วันนี้บิวจะมาบอกให้ฟังกันครับว่าเขาให้กันอะไรมาบ้าง ทั้งช่วงหน้าและช่วงท้ายรถกันครับ เริ่มกันที่ด้านหน้ารถกันก่อนเลย ด้านหน้ารถนะครับ ช่วงล่างเนี่ยเขาเป็นแบบปีกนกคู่อิสระ แต่ปีกนกนี้เขาก็มีความพิเศษเช่นเดียวกัน เขามีการเสริมแผ่นเหล็กมาให้บริเวณด้านนี้ครับ ตรงกลางปีกนกเลยทั้งด้านซ้ายด้านขวา จุดนี้ครับจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงกับปีกนกมากขึ้นเวลาจังหวะการยุบตัวหรือกระแทกแรงๆ และต่อมาครับในส่วนของโช้คอัพเขาเป็นแบบ recoil spring น้ำมัน สามารถปรับ preload ได้หลายระดับ เพิ่มความนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นอีกครับผม ช่วงหน้าว่าดีแล้ว ช่วงหลังรถก็ดีไม่แพ้กันครับ เราจะมาดูครับว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง ในส่วนของช่วงท้ายรถนะครับเขาจะเป็นการทำงานแบบ swing arm เดี่ยวทำงานร่วมกับ monoshock ซึ่งเจ้าตัวโช้คอัพนี้นะครับสามารถสังเกตได้ง่ายเลยครับว่าเขาจะมีการ set up ให้เฉียงมากกว่าปกติ การที่เขา set up ให้เฉียงมากกว่าปกตินี้นะครับเขาจะช่วยเพิ่มจังหวะการยุบตัวท้ายรถเนี่ยไม่ดีดไม่ส่าย และรถนะครับยังทรงตัวดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งขณะเร่งหรือขณะเบรกนั่นเองครับผมซึ่ง part อะไหล่ทุกชิ้นนะครับเขาให้มาแบบคุณภาพจัดเต็ม รวมถึงการรับประกันก็จัดเต็มไม่แพ้กันครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับรับประกันนาน หนึ่ง ปีระบบอื่นรอบคันนาน สาม เดือนครับผมและ part อะไหล่ทุกชิ้นนะครับมีบริการ service รองรับตลอดอายุการใช้งานเลย ถ้าใครที่อยู่นะครับสนใจอยากสั่งซื้อหรืออยากมาทดลองการขับขี่มาสัมผัสความนุ่มนวลของ Rampage สองหกห้า รุ่นนี้ สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ at atvklion ได้เลยครับ